พี่น้องจ้าลงมาเล่นท่ามจ้า ลงมาเล่นท่ามพี่น้องเอ้ยมาเลาะหาหญ้า พี่น้อง เลาะหาหญ้าให้งัวเอ้ยให้ควายฟังนี่พี่น้อง แล้วเลาะลองไปเบิ่งก่อน มาชมพี่น้องจ้ามาชมยายพามาชม อันนี้คือห้วยสงครามเลยจ้าพี่น้อง ห้วยสงครามบ้านท่าสะอาดจ้าพี่น้อง อันนี้แพสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งก็จะเป็นจังซี่แหละจ้าพี่น้อง สวยงามมากจ้าพี่น้อง ไปหาเลาะบางหญ้าต่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจังไดเนาะบัดนี้เฮา ไปจังซี่เลยบ่ ว้าว <laughs> เออ โอ้ได้ลงอยู่ดินี่รุ่นนี้เดี๋ยว อึดอึดเอาอึดโอ้ <laughs> อุ้ยงามงาม สะพานท่าสะอาดต่อดงเย็นนะคะ สกลนครพี่น้องฟังนี่สกลนคร ฟังนี่อุดรธานีจ้านี่ฟังนี่อุดรจ้า <laughs> ฟังนี่อยู่สกลจ้ายายอยู่สกลนครนะคะเพื่อนๆ ฝั่งทางนี้จะเป็นของอุดรธานีของตำบลดงเย็นค่ะนี่ตำบลดงเย็นเด้อฟังนี่จ้า สวยงามมากๆจ้าพี่น้อง เฮาสิข้ามมาทางตำบลดงเย็นแล้ว หาหญ้าจ้ะพี่น้อง แถวนี้เขียวงามอยู่ เขียวงาม พี่น้องจ้าผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งท่าม กำลังแตกยอดพี่น้องโอ้ยพอดีกินกับตำบักหุ่งเลย น้องผักบุ้ง เก็บผักบุ้งจ้าพี่น้อง บุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งพอดีกินกับตำบักหุ่ง ผักบุ้งท่ามพี่น้อง มื้อนี้ยายมาเกี่ยวหญ้า เห็นผักบุ้งพี่น้องเก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่ง น้องจ้ายอดอ้วอ้วยอดใสๆอ้วๆพี่น้อง หลายเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง อันนั้นก็ป่ากระเฉดผักกระเฉดน้ำพี่น้องเขาเจ้าปลูกไว้ติ เจ้าปลูกไว้พี่น้องจ้า เออ อันนี้แม่น้ำสงครามจ้ะพี่น้อง แม่น้ำสงครามยามมื้อเช้าพี่น้องจ้าบรรยากาศดีดีพี่น้องงามบ่ พี่น้องงามงามจ้ะ ฟังทางนี้ก็ป่ากระเฉด ป่ากระเฉดน้ำคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายเก็บผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินกับตำบักหุ่งจ้า ผักธรรมชาติพี่น้องจ้านี่ ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย เกิดจากธรรมชาติ โอ้ห้อยคนมาเก็บอยู่ ห้อยคนมาเก็บพุ่นน่ะเห็นแต่ต่อ เอาพี่น้องพอได้ไปกินตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ